สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พามาดูกล้วยนะครับ กล้วยหักนะครับ กล้วยหนักเครือนะครับเพื่อนๆพามาดูนะครับ เครือใหญ่มากนะครับนะครับ หักเลยครับ ไม้ค้ำไม่อยู่นะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ ไม้เล็กเกินนะครับ นี่ครับ นะครับเครือเท่าคนนะครับผม ประมาณสิบหวีนะครับต้นนี้นะครับ เยอะกว่าหอมทองนะครับ หอมทองอย่างต่ำสุดก็หกหวีนะครับห้าหวีหกหวี ประมาณสามหวีครับหอมทอง นะครับหลังนกเต็มเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับผม หอมเขียวเตี้ยหรือเปล่าครับ หอมเขียวแต่ว่าสุกมันเหลืองครับ เวลาสุกเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับ หอมเขียวแต่ว่าสุกเหลืองนะครับไปบ่มก็สุกเหลืองครับ ครับยังไม่แก่จัดนะครับยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่แก่จัดมากนะครับ แต่อันนี้ก็เอาไปบ่มได้นะครับไปบ่มสุกได้เหมือนกันนะครับ สุกเหลืองนะครับพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับ ไม้ค้ำไม่อยู่นะครับ ครับเพราะว่าไม้เล็กเกินไปนะครับ นะครับพาดูรังนกนะครับผมรังนก ข้อเสียของการไม่ห่อกล้วยนะครับ ก็จะมีรังนกเต็มเลยครับไม่ห่อเนาะ นะครับ แต่ก็มันย้ายหนีแล้วครับมันไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเดินมันตรงนี้บ่อยมากครับ มันกลัวคนนะครับมันก็ไม่อยู่นะครับ หรือไม่ก็มันฟักไปแล้วนะครับไม่มีนกแล้วนะครับ นะครับผลของกล้วยนะครับก็ใหญ่นะครับ ยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะครับนะครับยาว นะครับหลังนกอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ อ่ามันมาทำตั้งแต่ กล้วยยังเล็กๆอยู่นะครับกล้วยยังไม่โตครับ นะครับวันนี้กล้วยโตแล้วนะครับ นกก็ไม่อยู่แล้วนะครับนะครับ พาดูเครือครับเครือเริ่มเทิมนะครับ อันนี้แบกไม่ไหวครับนะครับ ใหญ่มากนะครับ